มึงจะไปไหน มึงมาดิ มึงมา
ไม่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 อย่าตามพวกกูมา
ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีตำนานที่ถูกเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน เกี่ยวกับผีพรายน้ำ ชาวบ้านเชื่อกันว่า วิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมชาติ จะกลายเป็นผีพรายน้ำที่สิงสถิตอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ แพรวา หญิงสาวที่เป็นที่รักของชาวบ้าน และเป็นที่รักของครอบครัว เธอเป็นหญิงสาวที่สดใส เธอมีผมยาวดำขลับและในตาที่งดงาม แพรวามีหน้าที่ช่วยพ่อแม่เก็บดอกเบี้ยและค่าเช่าร้านต่างๆ ในบริเวณคุ้งน้ำ เป็นครอบครัวที่มีฐานะ เป็นที่รู้จักของใครๆ
ป้ารอแพรวาอยู่นะลูกมาสักที ว้าให้ป้ารอนานเลย แพรวาไปหลายที่ค่ะขอโทษด้วย
แพรวาไปไหนมาไหนก็เป็นที่รู้จักมักคุ้นของผู้คนแถวนั้น เธอจึงไปไหนมาไหนด้วยความสะดวกใจและไม่เคยคิดกลัวอะไร เพราะเธอรู้ว่าเธอเติบโตมากับคุ้งน้ำนี้ ไม่คิดว่าจะมีภัยอันตรายที่เกิดกับเธอ
กุหลาบเธอเห็นไหมตรงนู้นเขาจับกลุ่มอะไรกัน
แม่นแล้วคุณหนูแพรวาเขาพากันเฮ็ดอิหยังกัน
กุหลาบถ้าฉันรู้ฉันจะถามเธอไหมฮึเห็นไหมเสียงดังมาถึงนี่เชียว
ตลอดเวลาที่เดินทางกลับบ้าน เธอจะเห็นผู้คนพูดคุยและมีสายตาเคร่งเครียด ตลอดริมฝั่งแม่น้ำจนมาถึงบ้าน
แพรวาเอ้ย แกไปไหนมาไหนระวังตัวหน่อยนะลูก มีโจรปล้นที่คุ้งน้ำฝั่งนู้น
ฮะ จริงเหรอคะพ่อ ถึงว่าทุกคนจับกลุ่มคุยกันต้องเรื่องนี้แน่ๆ
หลังจากวันนั้นที่ฟังคำเตือนของพ่อ แพรวาก็ระวังตัวมากขึ้น ไปไหนมาไหนมีคนไปด้วย
โห มีชิงช้าสวรรค์ด้วยลุง เดี๋ยวมารับแพรวาที่ตรงนี้นะจ๊ะ เวลาเที่ยงคืนนะ
แพรวาเดินเล่นงานวัดสนุกสนานจนถึงเวลาต้องกลับเธอเดินมารอลุงที่ท่าน้ำ
สนุกมากเลยวันนี้มีความสุขสุดๆ
เมื่อหญิงสาวขึ้นเรือได้ชายแก่ก็พายเรือไปตามคลองที่ใช้สัญจรผ่านไปผ่านมาทุกวัน
ทำไมตรงนี้มันวางเวงวางเวงครับคุณหนู
ว้าย เสียงอะไรคะลุง เกิดอะไรขึ้นแพรวาตกใจ
พวกเองจะทำอะไรคุณหนูหลบคุณหนู
นี่คือการปล้นไปเอาผู้หญิงมา
ไอ้แก่ถ้ามึงไม่อยากตายหนีไป
ฮะป้อนเหรอ จะเอาอะไรก็เอาไปแต่อย่าทำอะไรฉันเลย
กูจะเอามึงไปเป็นเมียกู แพรวาคิดมาตลอดทาง เธอยอมตายถ้าต้องตกเป็นของชายที่เธอไม่ได้รัก เธอตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพื่อหนีจากการจับกุม ร่างบางลอยละลิ้วสู่ผิวน้ำ แพรวารู้อยู่แล้วว่าการตัดสินใจกระโดดน้ำในครั้งนี้หมายถึงชีวิตของเธอ ใบหน้าคนที่รักผุดขึ้นมาในวาระสุดท้ายของชีวิต สองวันผ่านไปที่ทุกคนเฝ้าตามหาแพรวา การรอคอยสิ้นสุดลง เมื่อร่างของเธอลอยมาติดที่ท่าน้ำวัด การจากไปของแพรวาสร้างความหวาดผวาให้ชาวบ้านที่คุ้งน้ำแห่งนี้เป็นอย่างมาก เสียงลือหนาหูขึ้นว่ามีคนเห็นวิญญาณของแพรวาโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ผมยาวเฟื้อยหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว <laughs> ไปไหน รุ่งเช้าชาวบ้านจับกลุ่มพูดคุยเรื่องคนหาปลาถูกแพรวาหลอก
ฮ่าฮ่าฮ่ามันต้องเป็นปลาตัวใหญ่แน่ๆ มามา
ทันใดนั้นสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้น ตัวใหญ่พอไหมจ๊ะ ใบหน้าที่สยดสยองค่อยๆยื่นมือขึ้นมาเหนือน้ำ กระชากขาเขาลงไป กูจะหลอกให้ทั่วคุ้งน้ำ ชายคนหาปลาว่ายน้ำไม่คิดชีวิตจนได้มาเล่าเรื่องราวสู่ทุกคนฟัง บางคนเล่าว่าเธอจะนั่งปล่อยผมยาวสยายให้ลอยไปกับสายน้ำ สร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก ตอนนี้ใครเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำ ชาวบ้านจะบอกว่าเป็นวิญญาณผีพายของแพรวามาเอาชีวิต ไปอยู่ด้วยกัน นี่คือตำนานผีพายน้ำของท่ามะกา